ละครสั้นเรื่อง เมื่อ วันคริสต์มาสแม่ของฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นจุดๆๆจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ให้วันนี้ เดี๋ยวจะต้องไปงานวันคริสต์มาสแล้วก็ไปรับของจากซานต้า เดี๋ยวเตรียมอะไรไปก่อนดีไหมไม่ต้องหรอกถุงก็ไม่ต้องหรอกถือไปเองได้ อ้าวลูกมารอแล้วเหรอใช่ค่ะ ไม่ต้องเตรียมอะไรไปหรอกเนาะก็แค่ไปเดินดูแล้วก็ไปหาซานตาคลอสแล้วก็ให้ขอของขวัญเขา โอเคนะ โอเคค่ะหนูเอาแค่ชิ้นเดียวก็ได้ จ้า แม่หนูกลัวตกไม่ต้องกลัวจ้ะลูก นี่ เราไปตรงนั้นกัน แม่หนูขอไปบ้าน เยลลี่ได้ไหมคะ ไปที่นี่ก่อนได้ไหมจ๊ะลูกเดี๋ยวค่อยไปโอเคค่ะ โหดูสิหิมะตกอ่ะ แม่หนาวไหมคะเห็นใส่แขนสั้นแม่ไม่หนาวจ้ะลูกเปล่าหนาวโหหนูใส่ปิดหมดเลยพอหนูหนาวหนูเป็นคนขี้หนาว ชอบอากาศอุ่นๆเนาะชอบอากาศอุ่นๆวิแม่หนูเห็นอะไรสักอย่างอ่ะเห็นต้นไม้อ่ะหรอต้นอะไรคะ ต้นคริสต์มาสหนูอยากไปปีนต้นคริสต์มาสไม่ได้ค่ะเดี๋ยวของเขาพังจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปด้วยนะพอแม่เอาโทรศัพท์มา หรอ ไปแม่วิ่ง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 กันไม่ต้องเดินหรอกช้าก็ช้า โอเคจ้ะลูก โหดูสิลูกสวยมากเลย คนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ไม่เป็นไรหรอกลูก มันก็พอประมาณ แม่คะเพื่อนหนูอยู่ไหนอะหนูนัดกับเพื่อนไว้อะ เขาอาจจะอยู่ไกลๆตรงนั้นก็ได้จ้ะลูก ฉันชอบเธอนะหรอเธอให้อะไรฉันน่ะเบบี้ทีหรอเย้ฉันรักแกมากเลย อี เห็นคนจีบกันไม่ได้เจอแหวะ โอ้ไม่ต้องไปไอ้นั่นหรอกลูก1 2 3 4มี3ตัวค่ะแม่ลองนับอีกสิจ้ะลูก อยู่ไหนอะเฮ้ยคอปเตอร์ แกทำอะไรอยู่เนี่ย อ๋อโมเดลเราขอโทษทีพอดีว่าเรา ชอบปีนเห็นอะไรก็ปีน ตอนแรกฉันก็นั่งดีๆอะนะแต่ว่าจู่ๆมันก็เกิดอารมณ์อะไรก็ไม่รู้ฉันก็เลยปีน เหรอถ้างั้นแม่ไปขอของขวัญนะ สวัสดีค่ะคุณซานต้าฉันขอของขวัญหน่อยได้ครับ นี่แกจำได้ไหมที่เรานัดกันอะเออจำได้ดิวันนี้ไงล่ะ หรอ ใช่ก็ฉันบอกไปแล้วไงว่าเราจะมาทำวันนี้กันแล้วเราก็ต้องขอจากซานต้าโอเค โอเคเลยเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ ก็เงินเดือนประมาณล้านอ่ะ ฮะ ล้านเลยเหรอใช่ ว่าแต่หัวนายเป็นอะไรอ่ะทำไมต้องพันผ้าเป็นแผลด้วยอ๋อพอดีว่าเราอ่ะเมื่อวานเราวิ่งอ่ะวิ่งปั่นจักรยานแล้วเราก็ล้มอ่ะ หัวก็เลยแตก แต่ไม่เป็นไรหรอก อ๋อเหรอขอให้นายหายเลยหายไวๆนะ แล้วเธอจะไปบ้านเยลลี่ใช่ไหมใช่ฉันจะไป ถ้างั้นเดี๋ยวสักพักอ่ะฉันอาจจะต้องกลับบ้านก่อนแต่ไม่ได้กลับบ้านจริงๆหรอกแค่ไปรอที่บ้านเยลลี่รอเธอมาโอเคไหมได้ ถ้าอย่างนั้นไปทำอะไรเล่นๆรอก่อนโอเคไหมโอเค นายไปพร้อมฉันได้ไหมอะไปบ้านเยลลี่พร้อมฉันอ๋อได้ดิ เหรอขอบใจนะ นี่ดูสิพี่ snowman โอ้สวยมากเลย ดูสิเนี่ย ทำไรอะแซวเพื่อนอยู่เว้ยเฮ้เพื่อนมาแอบชอบผู้หญิงเหรอ <coughs> นี่มี3ตัวนะคะแม่จริงๆนะคะ snowman มี3ตัว โอ้ลูกมีเยอะกว่านี้นะจ๊ะโอ๊ย มีเยอะกว่านี้นะจ๊ะ เหรอ มีแค่3ตัวนะที่หนูเห็นน่ะ เฮ้ยน้าเหมียวฮะไหนอ๋อน้าเหมียวหวัดดีค่ะหวัดดีครับโอ๊ยติด แหมมีคนชอบกันด้วยไม่เหมือนพวกเราโสด เอ๊โบโยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเดี๋ยวตอนโตเธอก็รู้เองแหละหรอ อะไรเนี่ยอยากได้เบบี้ทีจัง โอ้โหของขวัญกล่องเบิ่มเลยไปหาลูกดีกว่าจะได้ไปบ้านเยลลี่เร็วๆ ลาลาลามีย่างงามี5ตัวด้วย มีมากกว่านี้จ้ะลูกบวกลองเอามาบวกกันสิจ๊ะโอเคค่ะ นี่ลูกไปหาเยลลี่กัน พาเพื่อนไปด้วยโอเคค่ะ โอเคไปกัน แล้วเยลลี่บ้านอยู่ไหนอะจ๊ะ แม่ลองขอรถบ้านคนนี้เขาสิคะอ้าวบ้านน้าเหมียวนี่ว่า น้าเหมียวคะ อะไรครับขอยืมรถหน่อยได้ไหมคะอ๋อได้ครับผมให้ทุกคนครับโอเคนะครับโอเคผมให้เลยโอเคขอบคุณมากเลยค่ะ โอ๊ยขอบคุณมากค่ะ ไปกันจ้ะลูกอยากรู้จังเลยว่าข้างในคืออะไรเย้ และรถมันจะออกไงคะแม่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ รถจะออกยังไงเหรอคะน้าเหมียว น้าเหมียวถอยก่อนได้ไหมคะพอดีว่าหนูจะ อันเนี้ย จะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าไม่โดนนะเหมียว ไม่โดนก็บ้าแล้วเอ้ยต้องกลับรถที่เดิม ไม่เป็นไรหรอกเราเดินไปก็ได้บ้านเพื่อนอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง นี่ไงลูกบ้านเพื่อนหลา หูแสง แสงอะไรอ่ะ เป็นทางบ้านของเพื่อนอ่ะไปลูกวิ่งแล้วใช้ขาของพวกเราใช้ขาน้อยๆของพวกเราเดิน แม่ขายาวเดินไปไม่ทันหรอกค่ะ โอ้โห ลูกสวยมากมีขนมแคนดี้ด้วย แม่รอหนูก่อนดิใช่ครับคุณแม่ของน้องโมเดลรอผมก่อนโอเค โอ้โห ลูกดูดิ อุ้ยแม่สวยมาก โห ดูดิ โอ้โห แสง ซึ่งผมจะตาบอดแล้วครับ โหนี่ไงครอบครัว สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเข้าไปในบ้านก่อนเลยครับ โอเค โอ้ อะไรเนี่ยโอ้โห ของกินเต็มเลย อะไรเนี่ย ใช่แม่หนูจะบ้าตาย ผมอิ่มตายแน่นอนครับ ไปลูกไปกินกันใช่ครับผมเตรียมไว้ให้พวกคุณเลยนี่โมเดลดูสิอาหารน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอุ้ยแม่กินอันนี้ก็แล้วกันนะแม่ชอบกุ้งล็อบสเตอร์เอาลูกกินของโปรดของลูกเหรอเนี่ย รอผมนั่งก่อนดีครับอย่าเพิ่งกิน อร่อย ถ้างั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ อร่อย ของหนูนี่ของโปรดมาแต่ไกลแล้วค่ะ อร่อย ใช่ครับอร่อยมากเลยครับใช่ แม่ชอบกุ้งล็อบสเตอร์มากเลย คุณไม่กินเหรอคะอ๋อไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉันกินตอนพวกคุณไป โอเค อร่อยมากเลยมาเดออร่อยไหมอร่อย ถ้าอย่างงั้นพวกเราขอกลับก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะแดแด ลูกทำหน้าดีหน่อยจ้าลูกเป็นสาวแล้วนะ โอเคค่ะขอกลับก่อนนะคะไปลูกโหแม่อิ่มมากเลยใช่ค่ะ โหแม่หนูอยากกินแคนดี้ที่มันอยู่ข้างบนอ่ะ น่ากินอะเป็นสีชมพูด้วย โอ้ยลูกจะกินทุกอย่างในบ้านเขาเลยเหรอถ้างั้นผมกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคเขากลับไปแล้วล่ะไปลูกกลับบ้านกันโอเคค่ะ ถ้าลูกหิวอะไรบอกแม่นะเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำนอนก่อนนะจ๊ะลูกถ้าเสร็จแล้วถ้าลูกทำการบ้านหรือทำอะไรเสร็จแล้วลูกก็ไปอาบน้ำนอนนะจ๊ะ ค่ะ อาบน้ำอาบน้ำเฮ้ยเสียงรถนี่ก็ดังจังเลยน่ารำคาญ เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับเลยดีไหมเนี่ยฮะ สระผมด้วยดีกว่าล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 า อาบน้ำเสร็จแล้ว เฮ้ยนอนดีกว่า เจ็บแผลที่ตาข้างๆมากเลย ไม่เป็นไรหรอกทนเอานอนดีกว่า แม่เป็นนอนแล้วเหรอ ดูหน่อยสิ สบายเนื้อสบายตัวมากเลย คนอะไรกัดก้นฉันเนี่ย พรุ่งนี้เดี๋ยวกินข้าวเยอะๆเลยดีกว่าเมื่อวานนี่อร่อยเอ้ยวันนี้อร่อยมาก แม่หลับแล้วเพราะฉะนั้นแต่งตัว นี่คือห้องแต่งตัวลับของฉันแม่ไม่มีวันเห็นแน่นอน <laughs> เพราะฉะนั้นแต่งตัวเลยดีกว่าแม่คงไม่รู้หรอกนะว่าเราอะ แอบแต่งตัวในห้องลับเราแล้วก็แม่คงไม่รู้หรอกว่าเราเป็น เดี๋ยวค่อยบอกตอนแต่งตัวเสร็จ ปึ๊บ ใส่เสื้อหมวก ถุงมือโบ รองเท้าจริงๆคู่นี้ฉันชอบมากที่สุด หนวดจริงๆแล้วเราแอบใช้แมสทำเป็นหนวดโอเคนะอย่าบอกแว่นตาจริงๆแล้วเราแอบเอาแว่นตาของคุณยายมาอย่าบอกใครเด็ดขาด เฮ้ยสองแม่ลูกนี่ก็ยังนับ snowman กันเอาซะจะตุยหรือไงเนี่ยฮะ นับจนจะตุยเลยหรือไง <coughs> อ่ะทำไมนายแต่งมาเหมือนฉันเลยอ่ะ โหนายแต่งเหมือนฉันเลยอ่ะเปียบเลย และเธออย่าบอกใครนะว่าฉันแอบเอาแมสมาทำเป็นหนวดเออฉันก็ทำเหมือนแกนี่แหละ แต่แว่นน่ะฉันก็แอบไปเอาของคุณปู่มาเหมือนกันแหละแต่ของฉันเป็นคุณยาย เออไม่ต้องบอกหรอกไปกัน โอเค ไป คุณลุงซานตาคลอสครับ ผมขอยืมรถไปแจกของขวัญให้เด็กๆหน่อยได้ไหมครับได้สิครับ บ้านไหนมีเด็กอ่ะหนูก็ไปแจกเลยนะเดี๋ยวลุงให้เงินประมาณล้านหนึ่งโหรวยจังเลยครับโอเค ไป ยูฮู โหบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยฉันคิดว่าบ้านเด็กตรงนั้นน่ะเนี่ยฉันคิดว่าน่าจะมีเด็กนะมีจักรยานเยอะเลย หรอ ถ้าอย่างนั้นเราไป ลงกันเย้ ลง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 เดี๋ยวชนพี่เขา ไม่ชนหรอกนะไม่ชนหรอก นี่เป็นไงเท่เลย หยิบของขวัญไปได้ค่ะว่าบ้านเด็กมีเด็ก4 คนเหรอโอเคเอาของขวัญไป ไปกัน ใช่ไปกัน วู้ แหมอย่างกับโจรเลยนะถือถุงมาถุงดำด้วย แหม <coughs> ลุงซานต้าคลอสเขาบางครั้งก็เป็นถุงสีดำอ่ะแต่เขาไม่ใช่โจรหรอกพวกเรามาแจกของขวัญ แต่ต้องเงียบเงียบเด็กอยู่ วางไว้ให้ไหมล่ะตรงแบบว่าปลายเตียงอ่ะเออได้โอเค น่าจะได้นะไป กลับเหรอไม่ใช่กลับ ไปอีกห้องนึง ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เหรอไม่ใช่หรอกนี่ไงไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ แหมนอนคนเดียวด้วยน่าสงสารจังอะให้สองกล่องหน่อยก็ได้ โอ้โหสองกล่องเล็กมาก นี่แต่ว่าของข้างในไม่เล็กนะ เงินกับอันนี้ไงเงินกับอะไรอ่ะกับตุ๊กตาเบบี้ทีที่แกะออกมาแล้วหรอ ใช่ ไปหลังต่อไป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 โอ้โหถ้าตอนกลางคืนเห็นนี่คนอื่นเขาจะไม่กลัวกันหรือไงฮะเหมือนหน้ายิ้มเลย ไปขึ้นสิครับ เธอแหละเป็นคนขับอ้าวเหรอ ฉันไม่รู้อะ หลังอะหลังแต่ละหลังอะโอ้ยเลยแล้วครับฮะเลยแล้วเหรอใช่ครับเลยแล้วครับคุณหญิง แต่เห็นใส่หนวดอย่างนี้ไม่น่าใช่หญิงแล้วล่ะ เฮ้ยจอดดีๆสิ โอเคจอดดีแล้วไป ลงสิครับ อย่ายืนเมินเฉยอ๋อลงแล้วลงแล้วมันลงช้าไง ลงยาก เออ ไปกันไปกัน ตึกแตกตึกแตกเอ้ยไม่ใช่ตอกแตกตอกแตก เฮ้ย เราต้องเงียบเงียบ พ่อเขาอยู่อ่ะ เนี่ยพ่อเขาอยู่เออใช่ทำงานอยู่ด้วย พ่อเขาเป็นยูทูบเบอร์ ชื่อดัง ไปกันไปกันนี่ พวกเราเป็นซานต้าคลอสพ่อกับแม่พวกเราไม่รู้ใช่ ฉันไม่มีพ่อฉันมีแต่แม่ พ่อฉันน่ะไม่รู้หรอกแม่ฉันก็ไม่รู้ อือหือเด็กผู้ชายเหรอเนี่ยให้คนละสองกล่องดีกว่าเป็นเครื่องเป็นได้ข่าวว่าเด็กสองคนเนี้ยชอบเล่นดาบฟัน ชอบเล่นปืนของเล่นอะไรเงี้ยเออได้ดิเออ เนี่ยคนเนี้ยชอบเล่นดาบคนนี้ชอบเล่นปืนใหญ่ๆแล้วก็เลยจัดให้พวกเขาสองคนเลยเออ หลับฝันดีนะจ๊ะ อย่าขำเยอะดิเดี๋ยวพ่อเขาเห็นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหาว่าพวกเราเป็นหัวขโมยก็ได้ เธอทำอะไรอ่ะพอดีว่าซานต้าคลอสบอกว่าเด็กสองคนนี้เป็นคนดีอ่ะก็เลย เตรียมอะไรให้พวกเขาหน่อยอ่ะ โอ้โหซานต้าใจดีกับเด็กมากเลยอ่ะขนาดเด็กดีเนี่ยให้ของขวัญเพิ่มด้วยอ่ะ หวังว่าพวกเขาตื่นมาจะเจอสิ่งที่ดีๆนะ ไป โอ้ยอย่าดังดิวะ เนี่ย เราเดินไปก็ได้ทำไมอ่ะ รือว่าจะขับดีล่ะ เพราะว่าบ้านเด็กคนนี้อยู่ใกล้มาก ไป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  เกือบชนแล้วไง เอ้ยเกือบโดนน้ำเหนียวแล้วไง เป็นเพราะแก ไม่เป็นเพราะเธอ เป็นเพราะแก เป็นเพราะเธอ เป็นเพราะแก จุ๊บ นี่ได้เลย โอ๊ย เจ็บไหมจ๊ะ ไม่เจ็บค่ะน้ำเหนียว ลงมา โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ ไม่ต้องร้องดังมาก จะเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ย เด็กอยู่กันสองคนแน่ๆเลย ห้องนี้ไม่มีหรอก อันนี้เป็นห้องแม่เขา แม่เขานอนหลับอยู่ โอ้ นี่มันเด็กที่จีบกันอยู่กันนี่นา โอ้โห นี่มันละเมอหรือว่าอะไรเนี่ย ดูสิ แหมคำนวณเลยนะในฝัน โอ้โห ให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็ใช่ไง ไป อย่า อย่า เธออย่าคิดงั้น ไม่คิดหรอก ไป ไปเอาของขวัญที่อยู่ในถุงเอาเก็บไป ไปหาคุณซานต้ากันดูสิจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวทำทุกวันคริสต์มาสเลย ก็เขาก็บอกไปแล้วไงว่าล้านหนึ่งเหรอ ไหนคะเงินหนู โอเคเอาไปเลย ขอบคุณมากค่ะ โอ้ ทำทุกวันเลยดีไหมเนี่ย เออ ก็ว่างั้นนะ ถ้าทำทุกวันมันเราอาจจะได้เงินเยอะก็ได้ ไป สำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ หรืออยากให้เราสอนทำอะไรก็บอกมาเลยนะคะ ใครที่อยากให้เราสอนทำหรือว่าอยากให้เราไปบ้านคนนู้นคนนี้ก็ได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยกดตอนนี้เลยค่ะ กดติดตามให้ด้วย กดตอนนี้เลย กดไลค์ตอนนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ออกความคิดเห็นให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ